พื้นที่ตรงนี้เป็นดอยนะครับเป็นดอย แหล่งอาหารเนาะ โอเคได้เวลาครับ ปล่อยนะครับอันนี้ปวดท้องตุยๆแล้วเนี่ยพร้อมไข่ อ้าวปล่อยครับ เดี๋ยวไปรู้อีกจุดหนึ่งนะครับ สภาพโดยรวมของที่นี่ก็ ธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีแหล่ง อาหารของเขาในเวลา ตัวน้องตัวกว่างขึ้นมาแล้วก็สามารถ ไอ้ทานได้เลยนะครับกันสถานีต่อไปนะครับ โอ้หมอก หมอกเต็มดอยเลยครับตอนนี้